สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูไก่ทอดลุยสวนครับ เป็นสุดยอดเมนูกับแกล้มอีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่รสชาติจัดจ้านถึงเครื่องถึงใจเพื่อนๆแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะน้ำยำพริกเผาที่อัดแน่นไปด้วยเครื่องสมุนไพรนะครับ เวลามาราดกับไก่ทอดที่มีความกรอบนอกนุ่มในแล้วอร่อยลงตัวมากๆเลยครับ สายกับแกล้มไม่ควรพลาดเมนูนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ ส่วนแรกจะเป็นส่วนของไก่ทอดนะครับ เราใช้อกไก่ทั้งหมด 300 กรัมครับ ต่อไปเป็นแป้งทอดกรอบ 60 กรัม แป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 5 ช้อนโต๊ะครับ ต่อไปเป็นเครื่องลุยสวนนะครับ เราใช้เม็ดมะม่วงสำหรับทอดนะครับ ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะ พริกแห้งประมาณ 10 เม็ด ผักชีฝรั่งซอย 2 ช้อนโต๊ะ ใบสะระแหน่ 2 ช้อนโต๊ะ ใบมะกรูดซอย 1 ช้อนโต๊ะ หอมแดงหั่นเต๋า 1 ช้อนโต๊ะ ขิงหั่นเต๋า 1 ช้อนโต๊ะ มะนาวหั่นเต๋า 1 ช้อนโต๊ะ พริกขี้หนูซอย 2 ช้อนโต๊ะ ตะไคร้ซอย 1 ช้อนโต๊ะ ต่อไปเราปรุงรสด้วยน้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะ น้ำพริกเผา 1 ช้อนโต๊ะ มะนาวประมาณ 1 ลูก แล้วก็น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็จะนำเนื้อไก่เนี่ยไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะนำมาแล่ให้เป็นชิ้นบางๆแบบนี้ครับ อกไก่ 1 ชิ้นเนี่ยเราจะแล่ออกมาเป็น 2 ชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันหนาจนเกินไปนะครับ เวลาเราทอดเนี่ยก็จะได้สุกง่าย แล้วก็จะได้ปริมาณเนื้อที่เยอะขึ้นด้วยครับ เราจะใช้ทั้งเนื้อและก็หนังแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาผสมแป้งสำหรับทอดไก่นะครับ เราใช้แป้งทอดกรอบผสมกับแป้งข้าวเจ้า แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับ จากนั้นเราก็คนให้ละลายเข้ากันครับ เสร็จแล้วเราก็นำเนื้อไก่เนี่ยลงไปคลุกกับแป้งได้เลยครับ เราก็คลุกเคล้าให้แป้งเนี่ยมันเคลือบเนื้อไก่ให้ทั่วเลยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับไก่ทอดนะครับ เราก็เตรียมไปทอดได้เลยครับ เราก็จะตั้งน้ำมันไฟกลางๆนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้ว เราก็ใส่ไก่ลงไปทอดได้เลยครับ พอไก่เริ่มเซ็ตตัวเราก็กลับด้านนะครับ เราก็จะทอดกลับไปกลับมาแบบนี้จนเหลืองกรอบทั้งสองด้านนะครับ สุดท้ายเราเร่งเป็นไฟแรงเพื่อไม่ให้ไก่อมน้ำมันครับ จากนั้นเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราเบาเป็นไฟอ่อนสุดเลยนะครับ จากนั้นเราก็นำเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใส่ลงไปทอดเลยครับเราจะคนไปคนมาอยู่ตลอดเลยนะครับ ตัวเม็ดมะม่วงเนี่ยจะได้สีสวยเสมอกันครับ พอเม็ดมะม่วงเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้แล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทอดพริกแห้งนะครับ พริกแห้งนี้เราก็ใช้ไฟอ่อนสุดเหมือนกันนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็คนไปคนมานะครับ พอพริกเริ่มพองตัวแล้วก็เป็นสีแดงเข้มแบบนี้แล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำไก่ทอดมาหั่นให้เป็นชิ้นพอคำครับ ตัวไก่ก็จะมีความกรอบนอกนุ่มในนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปจัดจานรอไว้เลยนะครับ ชิ้นที่มีหนังเนี่ยก็จะมีความกรอบความหอมเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำน้ำยำพริกเผากันนะครับ อย่างแรกเราก็ใส่น้ำปลาลงไปในอ่างผสมนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับ ตามด้วยน้ำพริกเผาครับ จากนั้นเราคนน้ำตาลปี๊บกับน้ำพริกเผาให้ละลายเข้ากันก่อนครับ พอน้ำพริกเผากับน้ำตาลปี๊บละลายเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะบีบมะนาวลงไปครับ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งครับ จากนั้นเราก็จะใส่พริกขี้หนูซอยลงไปครับ ช่วยเพิ่มความเผ็ดร้อนแล้วก็เพิ่มความหอมนะครับ ตามด้วยตะไคร้ซอย ขิงซอย หอมแดงหั่นเต๋า มะนาวหั่นเต๋า ใบมะกรูดซอย แล้วก็ผักชีฝรั่งซอยครับ จากนั้นเราก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะครับ สุดท้ายเราใส่เม็ดมะม่วงแล้วก็ใบสะระแหน่ครับ จากนั้นเราคลุกเคล้าต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับน้ำยำพริกเผาครับ เราก็เตรียมนำมาราดกับไก่ทอดได้เลยครับ นี่นะครับ ราดไปให้ทั่วเนื้อไก่ทอดเลยนะครับ แนะนำว่าถ้าเราจะทานแล้วเราค่อยราดนะครับ ตัวไก่ก็ยังจะมีความกรอบอยู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็โรยด้วยพริกแห้งนะครับ แล้วก็ใบสะระแหน่อีกสักเล็กน้อยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูไก่ทอดลุยสวนครับ พร้อมนำไปเสิร์ฟทานกับเครื่องดื่มเย็นๆได้เลยครับ สูตรนี้น้ำยำพริกเผามีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานมันครบรสเลยนะครับ แถมมีความหอมแล้วก็มีความจัดจ้านของเครื่องสมุนไพรที่เราใส่เข้าไปด้วยนะครับ ทำให้น้ำยำสูตรนี้เนี่ยอร่อยกลมกล่อมแล้วก็เข้ากับไก่ทอดที่มีความกรอบนอกนุ่มในได้เป็นอย่างดีเลยครับ เพื่อนๆลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ